สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็ ขุดมันก็เจอ กบนะคะ สายพันธุ์ไหนไม่รู้กบหรือเขียดนะคะ เขามีสีกับลายดูแปลกมันดูแปลกตาดีก็เลยอยากให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะก็ขุดเจอก็สมบูรณ์แบบมากเลยนะคะ นะไม่โดนเขาไม่อะไรเลยนะคะ เนี่ยค่ะลายเขามันคล้ายๆมันออกสีเหลืองนะคะ แล้วก็ บางทีก็มีสีน้ำเงินมีสีดำ โอ้เพื่อนๆค่ะ บอกไม่ถูกนะคะ ก็เมื่อกี้คุณพ่ออยู่ตรงนี้ก็เลยถามคุณพ่อนะคะ เรียกคุณพ่อมาดู พ่อบอกว่า สายพันธุ์นี้เขาก็ตัวเท่านี้แหละนะคะ เนี่ย วัดแล้วก็ได้ประมาณ2 นิ้วคนนี่แหละนะคะ ตัวเขาเท่านี้แหละนะคะ พ่อบอกว่า ไม่ค่อยจะมีแล้วนะ กบหน้าตาแบบ เดี๋ยวนะให้ดูลายชัดๆอ๋อ เอา ทำคลิปก่อนสิอย่าเพิ่งไปไหน เนี่ย ให้ดูลาย คือ มันไม่ค่อยชัดน่ะ แต่ถ้าได้ดูด้วยตาเปล่าลายมันจะสวยมากเลยนะ ซูมได้ไหมอ่ะ ถ้าซูมมันก็พลาด เนี่ยแต่ถ้าเป็นภาษาที่พ่อเรียกพ่อบอกว่ามันเป็นกบอะไรนะกบปราณ นะคะ กบปราณ ลายเขาจะเป็นสีเหลือง สีเหลืองตัดสีดำนะคะ มีสีน้ำเงินด้วยนะคะ นี่ ดูท้องหน่อยเด้อ ดูหน้าท้องหน่อย จับเบาๆมองไปแล้ว เล็บเขาเนี่ยแทบจะเป็นสีทองเลยนะเพื่อนๆเอามันไม่เหมือนสีเหลืองนะเพื่อนมันเหมือนสีทองอะ่ะ ไปไหนแค่จะขุดมันตรงนี้ไม่ต้องไปเลยไม่ต้องไปไม่ต้องไป ไปเดี๋ยวเจอขุดโดนเดี๋ยวจะพาไป อยู่ที่อื่นนะคะ สีทองนะคะเพื่อนๆเอาดูไปแล้วสีทองไม่ใช่สีเหลือง อย่าเยี่ยวใส่เด้อขอดูหน้าท้องหน่อย เนี่ยไม่ให้ดู เนี่ย ขอดูหน้าท้องหน่อยมีอะไรไหม ไม่มีนะคะ มีไหมไม่มีหน้าท้องเป็นสีขาวเลยเนาะ ไม่มี เนี่ยเหมือนสีทองแล้วกันเนาะไม่ใช่สีเหลืองหรอกเนี่ย ดูเล็บเขาสิ เขาเป็นสีทองเลย ใหญ่สุดก็ตัวเท่านี้นะ พ่อบอกนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวพาไปปล่อยที่อื่นนะคะ ตรงนี้จะขุดมัน ไม่สะดวกขุดมันต้องพาไปที่อื่นนะคะ เนี่ยขุดมันด้วยทำคลิปกบด้วย เริ่มจะได้งานน้อยลงแล้ว <laughs> อ่ะเข้าไปในดงนี้เลยแล้วกันอ่ะเข้าไปเข้าไปนะเดี๋ยวฝนก็จะตกแล้ว หาขุดหาที่อยู่ไหมนะคะ เออไปแล้วนะคะ ค่ะส่งแค่นี้แล้วกันนะคะ ท้องฟ้า ก้อนเมฆนะคะ มืดครึ้มมาแล้ว แน่นอนค่ะกำลังจะตกนะคะ ไปขุดหลุมใหม่เด้อคุณให้ทันนะ ถ้าฝนตกนี่เขาไม่อยากอยู่หลุมแล้วล่ะเขาจะออกมาเล่นน้ำฝนนะคะ มืดมาแล้วเนาะค่ะขุดมันต่อค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้มากเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ